นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระ
สวัสดีครับพบกับ Newslism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับเขมรหรือกัมพูชาซึ่งอย่างที่ทราบนะครับก่อนหน้านี้แรงงานเขมรนี่เขากลับกันไปเยอะมากแต่ปรากฏว่าไม่มีตำแหน่งงานให้เขาคือสถานการณ์ณตอนนี้อย่างกรณีที่มีญี่ปุ่นทางญี่ปุ่นมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งจริงๆแล้วญี่ปุ่นเขาไม่ได้รู้เรื่องหรืออะไรเลยจะว่าไม่รู้เรื่องก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้มากดดันฝั่งไทยเขากดดันฝั่งเขมรว่าจะหลุดสถานะ
โปรด
Thailand Plus One เพราะว่าทางเขมรเนี่ยก็ อยากจะให้ตัวเองทางฝั่งตัวเอง มีตำแหน่งให้กับทางเขมรที่กลับมาแหละแต่ว่ามันไม่มีนะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือนอกจากปิดด่านแล้วจะทำให้เดือดร้อนเรื่องของการส่งอะไรเข้ามาเข้าหรือออกไปอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขมรเนี่ยเดือดร้อนแล้วยังไม่มีตำแหน่งงานว่างให้ด้วยนะครับโอ้โหก็เรียกว่างานเข้าเลยทีเดียวนะครับตอนนี้อย่างที่เราทราบหลังจากที่เขมรกลับบ้านตัวเองไม่มีงานแล้วแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโรงงานก็คือโรงงานญี่ปุ่นที่อยู่ในเขมรเนี่ยย้ายฐานการผลิตอีกถ้าเกิดว่าทางเขมรหลุดสถานะ Thailand Plus One นะครับโอ้โหต้องบอกว่างานเข้าอีกนะครับก็ตอนนี้ล่าสุดเลยทางแรงงานเขมรทะลักชายแดนเยอะแยะมากมายนะครับคือรายวันเลยรายวันรายชั่วโมงอะไรต่างๆหลุดเข้ามาหลุดเข้ามาก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยไม่ก็ถ้าเทียบกันระหว่างไทยกับเขมรถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้จีนไต้หวันอะไรเนี่ยจะย้ายฐานการผลิตก็คงไม่ได้ย้ายจากไทยไปเขมรนะครับน่าจะย้ายจากเขมรมาไทยมากกว่าเพราะว่าโครงการ Thailand Plus One ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าจะเริ่มต้นที่เราแล้วก็ขยายออกไปถ้าเขมรยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็งานเข้าซึ่งตอนนี้แนวโน้มเนี่ยแรงงานเขมรก็โอ้โหเดือดร้อนเลยนะครับน่าจะเดือดร้อนหนักด้วยปกติก็เตรียมที่จะพยายามกลับเข้าไทยอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ตามไม่รู้ว่าหลุดลอดสายตาทางตำรวจชายแดนหรือว่าชุดเฉพาะกิจอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าจับได้เราก็ส่งกลับแล้วก็มีส่งกลับตลอดเหมือนกัน แน่นอนนะครับว่าเวลาเขาจะเข้ามาไทยเนี่ยเขาต้องเสียค่าหัวหัวละ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็ว่าไปอย่างล่าสุดที่มีข่าวตรงจันทบุรีนะครับชุดเฉพาะกิจนาวิกโยธินจับแรงงานเขมรได้เป็นร้อยย้ำนะครับว่าเป็นร้อยเลยทีเดียวแล้วเสียค่าหัวคนละ 6,000 สุดท้ายเนี่ยโดนส่งกลับไปแล้ว นี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับมันแสดงเห็นถึงสถานการณ์ที่ มันแย่มากๆในเขมรนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้มากๆแต่ด้วยนี่นะครับปัญหาของข้างบ้านปัญหาชายแดนอะไรต่างๆที่เราต้องมาคอยรองรับและต้องมาคอยจัดการทะลักเข้ามาทะลักเข้ามาก็ต้องเสียเวลาเสียงบประมาณอะไรต่างๆในการจัดการแทนที่เราจะได้เอางบไปใช้ประโยชน์ยิ่งถ้าเกิดว่าเขามาเรียนด้วยมาเรียนมารักษาตัวนะครับไม่จ่ายตังค์อีกหรืออะไรอีกรักษาให้เขาฟรีโอ้โหต้องบอกว่าเหนื่อยสุดๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการรักษาพยาบาลของเขาที่แย่มากๆนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าเป็นแสนแสนสองแสนคนเลยนะครับที่ขอกลับเข้ามารักษาตัวในประเทศไทยซึ่งเราจะใจอ่อนไม่ได้นะครับต้องให้มันแบบเด็ดขาดเลยทีเดียวก็ต้องดูนะครับว่าเรากับทางเขมรซึ่งทางเขมรเนี่ยไม่ใช่ใครนะครับก็พ่อลูกนั่นแหละจะเป็นยังไงแล้ว ก็สถานการณ์เนี่ยคือมันก็ค่อนข้างหนักแหละเขาเนี่ยถ้าเปิดด่านเนี่ยเขาจะมีท่อน้ำเลี้ยงทันทีนะครับถ้าเราใจแข็งนิดนึงเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินแต่ถ้าเกิดว่า เราใจไม่แข็งเนี่ยเขาก็จะสามารถมีเงินแล้วพอได้เงินอะไรต่างๆเดี๋ยวเขาเอาเงินเนี่ยไปซื้ออาวุธอะไรต่างๆมาเล่นงานเราอีกมันก็ไม่ถูกต้องนะครับมันณขณะนี้นะตอนนี้ก็ยังมีพวกแก๊งมิจฉาชีพพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรยังมีอยู่นะครับนี่ขนาดปิดด่านถ้าเปิดด่านเนี่ยมันจะขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ